สวัสดีครับวันนี้ผมบอสนะวันนี้ก็จะมาต่อในอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการเรียกใช้ font face นะครับ หรือสมมุติว่าเราอยากได้เว็บที่เราต้องการแล้วเราอยากได้ฟอนต์ที่เราแบบไม่เหมือนใครอะครับ จะสามารถเลือกฟอนต์ได้อย่างอิสระนะครับ โดยใช้ font face font face ใน ซี เอส เอส สาม นะครับ ก็หนึ่งเปิด Dreamweaver ขึ้นมาเลยนะครับจากนั้นผมจะลอง เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ อืมเอาเป็นภาษาอะไรดี ถ่ายแล้วกันบทความ ผมจะเป็นบทบทความแล้วกันนะครับ เอาอันนี้ไปเลย ลองรันดูนะครับ จะสังเกตว่าบทความของผมเป็นตัวหนังสือธรรมดาแบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะมาเรียกใช้ font face กันนะครับ อ่าแล้วสังเกตว่านี่ผมใช้ div div คุมอยู่นะครับ โดยเขียนว่า div text นะครับ div id text นะครับ จากนั้นผมจะไปในส่วนของ main css นะครับ หรือผมจะเรียกเป็น main แล้วนะครับ จากนั้นผมจะสร้าง id ขึ้นมาเป็น main เอ้ยพูดผิดนะครับ เป็นอะไรวะ text text นะครับ id text div text นะครับ จากนั้นผมจะเขียนว่า เอ้ย เดี๋ยวก่อน มันต้องไปสร้างประกาศหัวนี่ครับ ผมจะประกาศว่า add font face นะครับ เห็นไหมครับ เป็น add font face ในตรงนี้นะครับ จากนั้น font family เท่ากับชื่อของเรานะครับ จะตั้งเป็นชื่ออะไร ผมจะตั้งเป็น font หนึ่งแล้วก็ semicolon จากนั้นก็ทำการ src เข้าไปครับ หรือ browse หามันนะครับ ในส่วนนี้ผมจะเก็บไอ้ฟอนต์ตัวนี้ไว้ใน ซี เอส เอส นะครับ เอาไหนวะ เดี๋ยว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 อ๋อ มันคนละนี่กันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะคูณหนึ่งอ่า นี่ผมจะเก็บไว้ที่ ซี เอส เอส นะครับ ผมจะเป็นเออตัวนี้นั่นนะครับ นี่นะครับ เป็น ที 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 เอฟ นะครับ นี่จะรันในส่วนของ Chrome นะครับ ที ที เอฟ กดโอเคไป semicolon นะครับ จากนั้นมาส่วนใน text ใน id text ของเรานะครับ ผมก็จะสร้างว่า font family family แล้วก็ชื่อที่เราตั้งไว้นะ ผมตั้งเป็นฟอนต์หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นลอง preview ดู โอ้ จะสังเกตว่าในส่วนของฟอนต์เนี่ยเรามีฟอนต์ที่เปลี่ยนไปเยอะแล้วนะครับ ถ้ามันถ้าไปรันใน ไอ อี มันจะขึ้นหรือเปล่านะ มันจะขึ้นเฉพาะแค่บางบางเวอร์ชันนะครับ ไอ อี จะมี ไอ อี แปด ไอ อี เก้าถึง ไอ อี สิบเอ็ด นะครับ ที่ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เท่านี้เราก็สามารถมีฟอนต์สวยๆภายในเว็บไซต์ของเราได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ สวยไหมครับ น่อ สามารถไปโหลดฟอนต์ได้ที่ font dot com นะครับ ว่าเราต้องการฟอนต์ไหนนะครับ ฟอนต์ไหนเราสามารถเรียกใช้ได้หมดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองโหลดให้ดู เอ่อเอา เอาอันนี้แล้วกันนะ แก้วเพนแลนด์นะครับ เอานี้ ดาวน์โหลดมาปุ๊บ เปิดไฟล์ขึ้นมา จากนั้นไปที่นี่ครับ จากนั้นลาก ลากแม่งลงมาในโฟลเดอร์ มาไว้ในโฟลเดอร์ของเราเลย เอาแบบธรรมดาแล้วกันนะ อ่า นั้นไปที่ Dreamweaver จะเป็นไปที่ main ซี เอส นะครับ จากนั้นเปลี่ยนตรงเนี้ยออกไปเลยนะ เป็นตัวนี้นะครับ จากนั้นลองมารันดู โอ้ ฟอนต์ของเราก็จะสวยงามขึ้น จะสังเกตว่าฟอนต์มันเล็กนะครับ เราก็ไปในส่วนของ Deep Text นะครับ font size ประมาณสักสามสิบพิกเซล อ่า ท่านี้ฟอนต์เราก็จะสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งมันลายตาไปหมดนะครับ ผมจะเป็นฟอนต์เดิมนั่นนะครับ อืม เท่านี้เราก็จะได้ฟอนต์ที่สวยงามนะครับ ตาม ตามใจเราเลยนะครับ อยากให้ฟอนต์เรามี อยากให้เว็บเรามีฟอนต์แบบไหน สีสวยขนาดไหนนะครับ ทำไปได้เลยนะครับ อ่า เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับติดความติดตามการรับชมนะครับ เอ้ย พูดผิดนะครับ ลิ้นพันไปหมดแล้วนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่ อี เอ็กซ์ หน้านะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อความรู้ของเด็กสมัยใหม่นะครับ ที่ต้องการทางด้านนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ